ปาฏิหาริย์นาคนิรันดร์ ตอนที่เจ็ด ฉันท่องอยู่ในภพชาตินี้ เพื่อช่วยเหลือผู้คนที่มีศรัทธาต่อความดี ฉันจะปกป้องพวกเขาให้มีชีวิตต่อไป เพื่อสร้างกรรมดีตามมุ่งหมายให้สำเร็จ กรุงเทพมหานคร หลังจากที่เต๋าเสร็จจากภารกิจการทำข่าวที่สำนักงานที่ทำการพรรคเอกภาพ เขาเดินทางกลับที่พัก แต่พยุทธให้ลูกน้องของเขาสั่งสอนเต๋าในฐานะที่เป็นคนของบริษัทสุชาดา มันเดินมาแล้ว ไอเด็กคนนี้แหละ ที่นายสั่งให้เราจัดการมัน วันนี้มึงน่วมแน่
อะไรอะไรกันเนี่ย อย่า อย่าทำผมโอ้โอ้
มึง มึงกล้าดียังไงถึงไปป่วนที่พรรคเอกภาพ
โอ้อย่า อย่าทำผมเลย อย่า
นี่คือการสั่งสอน
อย่าทำผม อย่าทำผมเลย
มันหมอบละเพ่นกันเถอะเว้ย พวกมันทิ้งให้เต่านอนแน่นิ่งอยู่ตรงนั้น ท่ามกลางความเจ็บปวดที่ถูกพวกมันลุมกระหน่ำตี ทั้งหมดไม่พ้นสายตาเขาอาคิน เขาให้การช่วยเหลือเต๋าทันทีน้ำตาล หวานและสุชาดาเมื่อรู้ข่าวเต๋าถูกทำร้ายพวกเธอรีบรุดมาที่โรงพยาบาลทันที
มันทำผมทำไม มันตีผมทำไม ผมไม่รู้หรอกครับคุณสุ ผมไม่รู้ว่าพวกมันเป็นใคร
ไม่ต้องพูดอะไรหรอกเต๋า ฉันพอจะรู้แล้วว่าไอ้พวกที่มาทำร้ายเต๋าคือใคร เธอหมายถึงไอ้พวกที่อยู่ในจอโทรทัศน์นั่นใช่ไหมสุ พวกของนายพยุทธเนี่ยนะ
พี่น้องสื่อมวลชนครับในฐานะ
คนที่มันคิดคดทรยศน่ะนะ
โฆษกคนใหม่ของพรรค
มันก็ทำได้ทุกอย่างนั่นแหละ
ขอยืนยันและรับรองว่าผมจะดำเนินงานตามนโยบายของพรรคอย่างเคร่งครัดและทำให้พรรคเติบโตยิ่งใหญ่ในอนาคต
นายนี่ช่างคิดสั้นจริงๆเลยนะพยุทธ
ผมเอกภพในฐานะหัวหน้าพรรคเอกภาพขอสัญญาว่าพรรคเอกภาพของเราจะกุมที่นั่ง ในรัฐบาลและเป็นความช่วย
ฉันจำคนชั่วอย่างแกได้
นำความมั่นคง
ยี่สิบปีที่แล้ว
มั่นคง มาสู่ประชาชน
ฉันไม่เคยลืม
แกคือตำรวจชั่ว ที่ชื่อเอกภพ ฉันน่ะอยากให้นายมาเป็นพวกเดียวกับพวกเรา มันไม่ยากหรอก แค่นายทำเป็นมองไม่เห็นในบางเรื่องเท่านั้นเอง
เธอทำถูกแล้วนะอาคิน ที่ไม่ยอมทำผิดกฎหมายกับกลุ่มตำรวจพวกนั้นน่ะ พี่ดีใจนะ ที่เธอยึดมั่นที่จะเป็นตำรวจที่ดี และไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น พี่จะอยู่เคียงข้างเธอเสมอ
เมื่อฉันไม่ยอมเข้าพวกกับพวกแก แกก็เลยจัดฉาก คิดจะกำจัดฉัน ปฏิบัติการเนี้ย สายข่าวรายงานมาว่า คนร้ายกำลังจะส่งมอบยาเสพติดที่ใกล้ๆวัดร้างกลางป่า อาคิน ฉันอยากให้นายนำทีมไปนะ ฉันเชื่อว่าตำรวจดีๆอย่างแก ต้องจับผู้ร้ายได้แน่ฉันซื่อสัตย์ต่อความจริง และฉันจะไม่ละทิ้งจากหน้าที่ของความเป็นตำรวจ ที่ฉันให้สัตย์ปฏิญาณไว้ คนร้าย มันไม่ได้ยิงฉัน แต่ตำรวจด้วยกัน มันคิดจะสังหารฉัน ให้ตายในป่าลึก และทั้งหมดก็คือแผนการของแก ไอเอกภพตำรวจชั่ว